สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ มากกว่า สามสิบ จุด หรือว่าสอดคล้องเดียวกันกับทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศที่มีข่าวมาว่าทางด้านของสหรัฐนี่ด้วยจะมีการเจรจาทางการค้ากับจีนนะครับ ในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็น สัญญาณบวกในจุดนี้ทำให้นักลงทุนวันนี้เรียกว่ากลับเข้ามา ซื้อขายเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ต้องบอกเลยว่าหุ้น sector หลักๆนะหุ้นตัวใหญ่ๆก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวกลุ่มแบงก์สื่อสารพลังงาน เอ โอ ที หรือว่า วันนี้เป็นวันของหุ้นใหญ่แบบว่าจริงๆนะครับวันนี้ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบจุดสองเจ็ด จุดนะครับเพิ่มขึ้น สามสิบสองจุดสี่หนึ่ง จุดคิดเป็น สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาทเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัด มหาชนหรือว่า เค เอส เอส สักครู่ครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องบอกเลยว่าหุ้นบ้านเราบวกกว่า สามสิบสอง จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ครับ
ครับก็วันนี้ก็เป็นจิตวิทยาบวกในเรื่องตัว Trade Talk นะครับ จีนกับสหรัฐมี
อืม
สัญญาณที่จะหารือกันนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์ประเทศกลางนะครับขณะที่บ้านเราเนี่ยเป็นช่วงที่ ตลาดเองกำลัง evaluate ทิศทางตัวเม็ดเงินไทย จี เอ็กซ์ ที่จะเข้ามาในตลาดนะครับ ก็น่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้ตลาดเองเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับ เป็นภาพบวกตอนนี้ครับผม
ครับผมแหมเรียกว่าวันนี้ขึ้นมาค่อนข้างแรงทิศทางแนวโน้มกรอบความเคลื่อนไหวของวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรครับกรภัทรครับ
คือต้องบอกตลาดค่อนข้างดีเลยนะครับ มาด้วย volume แล้วก็ การผ่านแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เนี่ยนะครับ ก็ทำให้ SET เองเนี่ยระยะถัดไปนะครับ ยังน่าจะไปได้ต่อนะครับ อาจจะมีกรอบแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บวกลบนะครับ ที่จะเป็นจุดที่ตลาดพยายามขึ้นไป test นะครับ ตรงนั้นก็ต้องตามดูกันว่า บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ตลาดสามารถก้าวข้ามได้ไหม ถ้าก้าวข้ามได้เนี่ย ระดับ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ น่าจะเป็นโอกาส ซึ่ง timing เองมันมีโอกาสด้วยนะ เพราะว่ามันคล้ายกับช่วง ที่ตลาดหุ้นไทยเริ่มเด้งแบบ V shape ช่วงเดือน มีนาเมษาพฤษภานะครับ
อืม
ของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พอดีเลยนะครับ ตอนนั้นเองก็มีกองทุน เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ที่เข้ามานะครับ แล้วก็ตลาดก็อยู่ในโซนล่าง ก็มีแรงหนุนทั้งเงินภายใน แล้วก็จิตวิทยาบวกสถานการณ์ที่มันคลายลงนะครับ ราคาทรัพย์ในโซนถูกเป็นโครงสร้างคล้ายๆกันครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทร วรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนเรียกว่ามองภาพบวกก็รุ้นไปต่อนะครับตรงจุดนี้ นี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับหนึ่งช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของHOONINSIDEเองมีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้น น่าสนใจครับเริ่มจากตัวแรกนี่คือตัวของ เอ โอ ที นะครับวันนี้ปิดที่ สามสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้น สองบาทยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น หกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองครับ บี ดี เอ็ม เอส วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์เพิ่มขึ้น เก้าสิบสตางค์คิดเป็น สามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สามนะมารีนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ แปดบาทหกสิบสตางค์เพิ่มขึ้น หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์คิดเป็น ยี่สิบหกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่ซุปเปอร์นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบเอ็ด ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น ห้า สตางค์คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดสองห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของสี่หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดวันนี้ได้นำมาสองตัวตัวแรกนี่คือตัวของกัมนะครับหรือว่าหรือว่า จี ยู แอล เอฟ นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าฟื้นแข็งแกร่งนะครับให้แนวรับที่ สี่สิบแปด บาท แนวรับถัดไปที่ สี่สิบหก บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบสอง บาทต้านถัดไปที่ ห้าสิบห้า บาทวันนี้ราคาหุ้นของกัมเองปิดที่ ห้าสิบ บาทเพิ่มขึ้น สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น ห้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนแซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของอมตะนะครับต้องบอกว่ารูปแบบของกราฟนั้นเรียกว่า ขาฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ สิบห้า บาท แนวรับไปที่ สิบสี่ บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สิบเจ็ด บาท ต้านไปที่ สิบแปด บาท วันนี้ราคาหุ้นของอมตะปิดที่ สิบห้า บาท แปดสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากได้ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียหุ้น HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม